สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเจอกับผมอีกแล้วนะครับลุงจงครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูหญ้าพันงูขาวนี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับ ถอนมานะครับจะเอาไปทำสมุนไพรนะครับ หญ้าพันงูขาว เป็นหญ้าที่ขึ้น โดยธรรมชาตินะครับตาม พื้นที่รกร้างว่างเปล่าทั่วๆไปนะครับนี่ครับใบจะเป็นแบบนี้นะครับ หญ้าพันงูขาวนะครับมันจะมีหญ้าพันงูเขียวกับหญ้าพันงูขาว นะครับ นี่วันนี้จะเสนอหญ้าพันงูขาวก่อนนะครับ นี่อยู่ข้างๆนาข้างๆนาข้างๆสวนของลุงจงเองนะครับ เป็นสมุนไพร รักษาได้หลายโรคมากนะครับหญ้าพันงูขาวครับ ซึ่งเรียกชื่อตามและท้องถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ หญ้าพันงูขาวหรือว่าหญ้าตีนงูขาว ภาคเหนือเขาเรียกว่าหญ้าโคยงูนะครับภาคกลางเขาก็เรียกว่าหญ้าพันงูหรือพันงูขาวนี่แหละครับ หญ้าพันงูเล็กนะครับหญ้าท้อง มีหลายชื่อนะครับลำต้นก็เป็นสันมีหนามแน่นกิ่งก้านเป็นสีสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ มีขนนุ่มๆสีขาว ลำต้นตั้งตรงสูงก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าเซนติเมตรคือเมตรกว่าๆนะครับ ใบก็ออกเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับรูปวงรี แกมขอบขนานนะครับขอบขนานไข่กลับ โคนใบแหลมหรือป้านขอบใบเรียบนะครับมีคลื่นเล็กน้อยนะครับใบของเขาส่วนดอกก็เป็นช่อตั้งตรงที่ปลายกิ่ง ดอกออกเดี่ยวๆนะครับบนแกนของช่อ นะครับ ผลก็เป็นผลแห้งและแตก มีขนาดเล็กมากนะครับ ผลก็เป็นผล แบบกระเปาะ ปลายตัดนะครับ เกลี้ยงเปลือกบางๆนะครับนี่คือลักษณะของ ต้นหญ้าพันงูขาวนะครับ แล้วก็สรรพคุณเขามีประมาณห้าสิบกว่าข้อนะครับ แต่ว่าลุงจงก็จะ บอกเฉพาะ สรรพคุณที่มันเด่นๆอยู่นะครับ การใช้หญ้าพันงูขาวก็แรกก่อนก็คือใช้ทั้งต้นนะครับทั้งต้นก็คือเอา ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกทั้ง เมล็ดถ้ามีนะครับ ก็นำมาต้มดื่มเป็นยาบำรุงธาตุบำรุงไฟนะครับ ฟอกเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยลดความดัน ใช้เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้ร้อนใน แก้ไข้ตีนโทษ ตรีโทษ <laughs> ไม่ใช่ตีนโทษนะครับ ขอโทษที แก้ไข้จับสั่น ไข้มาลาเรียนะครับ แก้ไข้หวัดลดไข้ แก้เจ็บคอ ตำรับยาไทยนะครับ ใช้ต้มดื่มแก้โรคในลำคอ เช่น แก้โรคคางทูม แก้โรคหอบหืด แก้ปวดบวม แก้โรคเกี่ยวกับปอดทั้งหลายนะครับ แก้ปวดท้องใช้เป็นยาระบาย บางตำราก็นำต้นนะครับ ต้นหญ้าพันงูขาวมาตากแห้ง ต้มน้ำดื่ม แก้โรคมะเร็งลำไส้นะครับ เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ขัดเบา แก้นิ่ว แก้โรคริดสีดวงทวาร แก้โรคซิฟิลิสหนองใน แก้ปวดประจำเดือน แก้พิษหนองบวมอักเสบ แก้ฝี แก้ฟกช้ำที่เกิดจากการโดนกระแทกอย่างแรงนะครับ เหมือนลุงจงตกต้นไม้อย่างเงี้ย ต้มทั้งต้นดื่ม แก้ปวดกระดูก เห็นไหมครับ แก้อาการปวดเมื่อย ปวดไขข้อ ไขข้ออักเสบ ปวดเอว บำรุงกำลังร่างกายของหญิงวัยหมดประจำเดือน วัยทองนั่นแหละครับ รากก็ใช้รักษาโรคน้ำหนวก หรือว่าหูชั้นกลางอักเสบนะครับ ด้วยการนำรากสดๆนะครับ ล้างให้ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาคั้นเอาแต่น้ำ แล้วเอามาหยอดหูนะครับ ก็จะใช้รักษาหูน้ำหนวกได้ แก้โรคคอตีบ แก้รักษาต่อมทอนซิลอักเสบ รักษาโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แก้โรคบิด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นหน้าอก แก้นิ่วขับปัสสาวะ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ แก้โรคไตพิการ แก้โรคไทฟอยด์ ไข้รากสาดน้อย แก้อาการปวดข้อปวดหลัง ส่วนดอกก็ช่วยละลายก้อนนิ่วในไต ในกระเพาะปัสสาวะนะครับ เห็นไหมครับ สรรพคุณเยอะจริงๆครับ วันนี้ลุงจงก็จะเอาไปต้มดื่มนะครับ แก้ปวดกระดูกปวดข้ออักเสบนะครับ ลุงจงเป็นข้ออักเสบ ข้อเท้านะครับ วันนี้จะเอาไปต้มนี่ครับ ได้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสมุนไพรหนึ่งที่มีสรรพคุณเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลุงจงจะหาสิ่งดีๆมาฝาก ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจลุงจงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงจงด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ